สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูน้องค่ะ ในบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมกับครูน้องเลยนะคะ มาค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องการเฉลยการบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้ครูน้องจะพาเด็กๆมาเฉลยการบ้านทั้งหมด 2 รหัสนะคะ คือการบ้านรหัส 263 และการบ้านรหัส 267 นั่นเองค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดและใบกิจกรรมขึ้นมารอเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาดูและมาตรวจคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การบ้านรหัส 263 การบ้านรหัส 263 นะคะ เป็นเรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและเมตร โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ เล่ม 2 หน้า 80 นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณน้องขอทบทวนหลักการและขั้นตอนในการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและเป็นเมตรกันก่อนเลยนะคะ การวัดความยาว การวัดความยาวโดยใช้เครื่องมือ หรือหน่วยที่แต่ละคนกำหนดขึ้นเอง อาจทำให้ผลการวัดไม่ตรงกัน จึงต้องใช้เครื่องมือที่มีหน่วยมาตรฐานในการวัด หน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาว 1 เซนติเมตร เป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาว โดยใช้อักษรย่อคือ สอโซ่ มอม้า จุด 2. เมตร เป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาว โดยใช้อักษรย่อคือ มม้า จุด โดยความยาว 1 เมตร เท่ากับความยาว 100 เซนติเมตรนั่นเอง ตอนนี้เราได้ทบทวนหลักการและขั้นตอนต่างๆในการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและเป็นเมตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูการบ้านของเรากันเลยค่ะ เติมตัวเลข ข้อที่ 1 จากรูป อยากทราบว่า ตะปูยาวกี่เซนติเมตร จากรูปคำตอบคือ ตะปูยาว 5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ หรือ 5 สอโซ่ มม้า จุดค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 จากรูปอยากทราบว่า ปากกาเคมี ยาวกี่เซนติเมตร จากรูปคำตอบคือ ปากกาเคมี ยาว 12 เซนติเมตร หรือ 12 สอโซ่ มม้า จุดนั่นเองค่ะ ต่อมา วัดและบอกความยาว ข้อที่ 1 จากรูป อยากทราบว่า ส้อมจิ้มผลไม้ ยาวกี่เซนติเมตร ในการวัดความยาวนะคะ ข้อนี้คุณน้องใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาว โดยวางไม้บรรทัดทาบกับสิ่งของที่จะวัด และให้เลข 0อยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัด และอ่านค่าตัวเลขที่ปลายอีกด้านหนึ่งของสิ่งที่วัด จากรูป ส้อมจิ้มผลไม้ยาว 8 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 จากรูป อยากทราบว่า ไม้จิ้มฟันยาวกี่เซนติเมตร ในการวัดความยาวของข้อนี้นะคะ ครูน้องใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาว โดยวางไม้บรรทัดให้ทาบกับสิ่งของที่จะวัด และให้ตัวเลขศูนย์อยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของสิ่งที่วัด และอ่านค่าตัวเลขที่ปลายอีกด้านหนึ่งของสิ่งที่วัด จากรูป ไม้จิ้มฟันยาว 5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมา ข้อที่ 3 จากรูป อยากทราบว่า กิ๊บติดผมยาวกี่เซนติเมตร ในการวัดความยาวของข้อนี้นะคะ ครูน้องใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาว โดยวางไม้บรรทัดทาบกับสิ่งที่จะวัด และให้ตัวเลขศูนย์อยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของสิ่งที่วัด และอ่านค่าตัวเลขที่ปลายอีกด้านหนึ่งของสิ่งที่วัด จากรูป กิ๊บติดผมยาว 6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการบ้านรหัส 267 การบ้านรหัส 267 เป็นเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกเกี่ยวกับความยาว โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบกิจกรรม รหัส 267 ก่อนที่เราจะไปเฉลยการบ้านในรหัส 267 นั้น คุณน้องจะขอทบทวนขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ การแก้โจทย์ปัญหา มีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาคือ 1. ทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ โดยต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหา เพื่อบอกให้ได้ว่า 1. โจทย์บอกอะไร 2. โจทย์ถามอะไร 2. วางแผนในการแก้โจทย์ปัญหา คือ จะใช้วิธีใดในการหาคำตอบ แล้วจึงจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ และคิดหาคำตอบ 3. การแก้โจทย์ปัญหา แสดงขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา 1. แสดงวิธีทำ 2. ตรวจคำตอบ หรือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเอง ตอนนี้เราได้ทบทวนขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูการบ้านของเรากันเลยค่ะ จงวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและแสดงวิธีทำ ข้อที่ 1 แก้วน้ำของใบบัวสูง 18 เซนติเมตร แก้วน้ำของต้นกล้าสูงกว่าใบบัว 3 เซนติเมตร แก้วน้ำของต้นกล้าสูงกี่เซนติเมตร จากโจทย์นะคะ เด็กๆช่วยตอบครูน้องหน่อยสิคะว่า สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคือ แก้วน้ำของใบบัวสูง 18 เซนติเมตร และแก้วน้ำของต้นกล้าสูงกว่าใบบัว 3 เซนติเมตร แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือแก้วน้ำของต้นกล้าสูงกี่เซนติเมตร จากโจทย์นะคะ เราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่โจทย์บอกคือ แก้วน้ำของต้นกล้านั้นสูงกว่าใบบัว ดังนั้นข้อนี้ ใช้วิธีการหาคำตอบคือ การบวกนั่นเอง ต่อมา วิธีทำบรรทัดที่ 1 เราจะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกคือ แก้วน้ำของใบบัวสูง 18 เซนติเมตร บวก บรรทัดที่ 2 เขียนสิ่งที่โจทย์บอกคือ แก้วน้ำของต้นกล้าสูงกว่าใบบัว 3 เซนติเมตร บรรทัดที่ 3 เขียนสิ่งที่โจทย์ถามคือ แก้วน้ำของต้นกล้าสูง หน่วยเป็นเซนติเมตร จากนั้นเรามาเริ่มหาผลบวก โดยเริ่มหาผลบวกที่หลักหน่วยก่อน คือ 8 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 11 นั่นเอง ใส่ 1 ให้ตรงกับหลักหน่วย และทด 1 ในหลัก 10 ต่อมาหาผลบวกในหลัก 10 คือ 1 ไม่มีตัวบวก ดังนั้นนำ 1 ในหลัก 10 รวมกับตัวทดอีก 1 เท่ากับ 2 ใส่ 2 ให้ตรงกับหลัก 10 จากการแสดงวิธีทำให้เราสรุปได้ว่า แก้วน้ำของต้นกล้าสูง 21 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 2 อาคาร A สูง 34 เมตร อาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ 16 เมตร อาคาร B สูงกี่เมตร จากโจทย์เด็กๆตอบครูน้องหน่อยสิคะว่า สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคือ อาคาร A สูง 34 เมตร และอาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ 16 เมตร แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ อาคาร B สูงกี่เมตร จากโจทย์นะคะ เราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่โจทย์บอกคืออาคาร B นั้นสูงกว่าอาคาร A ดังนั้นวิธีการหาคำตอบในข้อนี้คือ การบวกนั่นเอง ต่อมาวิธีทำ บรรทัดที่ 1 เราจะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกคือ อาคาร A สูง 34 เมตร บวก บรรทัดที่ 2 เขียนสิ่งที่โจทย์บอกคือ อาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ 16 เมตร บรรทัดที่ 3 เขียนสิ่งที่โจทย์ถาม คือ อาคาร B สูง โดยที่มีหน่วยเป็นเมตร จากนั้นเรามาเริ่มหาผลบวก โดยเริ่มหาผลบวกที่หลักหน่วยก่อน คือ 4 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 10 ใส่ 0 ให้ตรงกับหลักหน่วย และทด 1 ในหลัก 10 จากนั้นหาผลบวกในหลักสิบ คือ 3 บวก 1 เท่ากับเท่าไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 4 อย่าลืมรวมกับตัวทดอีก 1 เท่ากับเท่าไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 5 ใส่ 5 ให้ตรงกับหลักสิบ จากการแสดงวิธีทำให้เราสรุปได้ว่า อาคาร B สูง 50 เมตรนั่นเอง
สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้องต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ